สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาเติมมุมคิดกับดรเจิมศักดิ์ ปิ่นทอง คุณปริญญ์ พานิชภักดิ์ และดิฉันวิพัตราโตเต็มโชคชัยการ วันนี้เราจะมาเติมมุมคิดกันในประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งเลยค่ะ คือเรื่องของเทคโนโลยีที่ก้าวเข้ามาเปลี่ยนโลก แล้วทำลายของเก่า หรือที่เขาเรียกกันว่า disruptive technology นะคะ
แต่ทีนี้ความสะดวกเนี่ยคนต้องการให้มันนำความสะดวกมาหาตัวเขาที่บ้านเขาในห้องที่เขานั่งดูทีวีสบายๆกดปุ่มสั่งทีวีช้อปปิ้งก็ได้กดปุ่มสั่งในแอปมือถือก็ได้ Lazada มาส่งถึงประตูบ้านเราไม่ต้องไปเดินช็อปเข็นรถนะครับ
โอ้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะคะ
หิ้วน้ำหิ้วอะไรสบายอาจารย์เจิมเคยอาจารย์เจิมยังเดินช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าไหมครับยังหิ้วของหรือว่า
ผมสั่ง
สั่งเลยนะครับ
ผมสั่งทางออนไลน์
แต่ก่อนเราต้องเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเดินไปที่ตู้กดปุ่มเราต้องไลน์คุยกันกับคนที่เราซื้อขายของใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
ของยังไงจะมาวันไหนบัญชีเบอร์อะไรแล้วก็มากดตู้ เอ ที เอ็มโอนกันได้
อ่ะแล้วต่อไปมันจะไม่เป็นอย่างนี้แล้ว
ครับแต่ว่าวิวัฒนาการสมัยใหม่ในอนาคตตัวระบบ Payment Gateway มันจะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ใช้สกุลเงินใหม่ๆหรือโทเค็นใหม่ๆนะครับจะเป็น Bitcoin จะเป็น Ethereum เป็น Ripple มันจะมีเงินสกุลที่เราเนี่ยต้องไปซื้อขายผมคิดว่าจะคล่องตัวขึ้นง่ายขึ้นและค่าใช้จ่ายลดลงครับ
หนึ่งคอยเนี่ยหรือหนึ่งเหรียญเนี่ย มูลค่าสองแสนกว่าบาท เทคโนโลยีใหม่มันเกิดขึ้น คนที่ตามเทคโนโลยีใหม่ไม่ทันมันก็เจ๊ง เจ๊งเจ๊งไปตามลำดับเมื่อมันมีคนจะต้องว่างงานเยอะเลยเพราะว่าเครื่องจักรมันมาแทนไม่ใช่เครื่องจักรหรอกไอ้คอมพิวเตอร์มันมาแทนทั้งหมดไม่ว่ารูปหุ่นยนต์รูปรูปอะไรก็ตามนั้น ในที่สุดแล้วเนี่ยรัฐอาจจะต้องมี สวัสดิการที่ให้เงินจำนวนหนึ่งเป็นเงินเดือนกับทุกคนในประเทศคุณว่ากฎหมายหลายอย่างจะต้องปรับหมดเลยให้เข้ากันกับ
หรือตัดออกไปเลย <laughs> หรือตัดหรือตัดทิ้ง
กับหรือตัดทิ้ง กับกับไอ้เทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นและกิจกรรมมันจะเกิดขึ้นใหม่
ใช่ ครับ
กองทัพเองก็จะต้องปรับ
กลับมาเติมมุมคิดกันต่อในช่วงหน้าค่ะ